การที่เทโลเมียร์สั้นลงเนี่ยมันเกิดจากอะไรได้บ้าง อันดับแรกเลยกรรมพันธุ์ อันนี้ก็คงจะเป็นโชคชะตาของครอบครัวนั้นๆไปของตระกูลนั้นๆไปนะคะ ซึ่งเขาก็จะมีเทโลเมียร์สั้นตั้งแต่แรกเกิด เพราะฉะนั้นโอกาสที่จะเกิดการเสื่อมถอยของร่างกายในทุกๆระบบก็จะเป็นไปได้เร็วกว่าครอบครัวอื่นๆ ถัดมาเรามาดูปัจจัยที่ทำให้เทโลเมียร์สั้นมีอะไรอีก อันแรกอ้วน เพราะว่าคนอ้วนจะต้องมีการแบ่งเซลล์อยู่ตลอดเวลาแบ่งเยอะมากเลย เพราะฉะนั้นเทโลเมียร์ก็จะสั้นลงเร็วกว่าคนอื่น ถึงเป็นที่มาของภาวะแทรกซ้อนของโรคต่างๆได้เมื่อเวลาผ่านไปนานๆ ถัดมาการกินน้ำตาลมากไปเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เกิดการอักเสบในร่างกาย เทโลเมียร์ก็จะสั้นลงเร็ว พวกโรคต่างๆ โดยเฉพาะกลุ่มโรค เอ็น ซี ดี เช่นความดันสูงเบาหวานนะคะ พวกนี้ก็จะส่งผลให้เทโลเมียร์สั้น อันนี้ก็จะยกตัวอย่างให้ดูอีกเรื่องหนึ่งก็ในเรื่องของมลพิษ เรื่องของอากาศสิ่งแวดล้อมที่เราบอกว่าตรงนี้ก็ทำให้เทโลเมียร์สั้นลงเร็ว เรื่องของพฤติกรรมที่ไม่ดีต่อสุขภาพ สูบบุหรี่มือสองก็คือพวกที่ได้สัมผัสควันบุหรี่อยู่ตลอดเวลาก็คือเฉพาะกลุ่มคนที่ทำงานในบรรยากาศที่แออัด พวกนั้นนี่ก็จะมีโอกาสสัมผัสกับควันบุหรี่ค่อนข้างเยอะก็จะอันตรายเหมือนกันเนาะทำให้เกิดเทโลเมียร์สั้นได้มากเหมือนกัน แอลกอฮอล์อันนี้ก็ชัดเจนนะคะ ภาวะเครียด การนอนไม่เพียงพอ การไม่ออกกำลังกาย การไม่เคลื่อนไหวร่างกาย มันก็เกี่ยวข้องกับเทโลเมียร์ที่สั้นลง ท่านอาจารย์พิเชษก็ได้พัฒนานวัตกรรมขึ้นมาตัวหนึ่ง เป็นนวัตกรรมที่สกัดมาจากพืชมังคุดบัวบกงาดำถั่วเหลืองฝรั่งเสริมสร้างภูมิคุ้มกันป้องกันเทโลเมียร์ที่สั้นลง เพราะว่าเราพัฒนาต่อยอดมาจากนวัตกรรมที่ช่วยกำจัดเนื้อร้ายเป็นพื้นฐานอยู่เอามาต่อยอดให้มีประสิทธิภาพในการเสริมสร้างเทโลเมียร์ได้ด้วย เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลว่าวัฒนชีวาจะไปทำให้เซลล์เนื้อร้ายเนี่ยเจริญเติบโตรวดเร็วผิดปกติไม่มีโอกาสที่จะได้โตนะคะ